สวัสดีครับผมเอกไฟจ๊าบ Udonthani ครับแสงที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้คือแสงจากโปรเจคเตอร์เลนส์นะครับระบบ BILED นะครับเป็นเขาเรียกอะไรเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับแล้วก็แบรนด์น้องใหม่ด้วยนะครับกับแบรนด์ Tirtim ครับภายใต้สโลแกน ที่ไหนมีถนนที่นั่นมีเรานะครับผมคือตรงไหนมีถนนตรงนั้นก็คือมีเราไปด้วยนะครับผมกับสโลแกนของเขานะครับกับแบรนด์ Tirtim นะครับผมเป็นโปรเจคเตอร์ BILED นะครับผมว่า กับแบรนด์นี้เขาให้ความพิเศษมาหลายอย่างอยู่เช่นกันนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเรื่อยๆแล้วกันแต่แสงที่เห็นเนี่ย <laughs> ผมอยากอธิบายตรงนี้นิดนึงครับคือไอ้แสงเอฟเฟกต์ที่อยู่ข้างบนเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเป็น อย่างที่เห็นนะครับมันคือรูปเดียวกันกับพื้นกระเบื้องมันก็คือสะท้อนกระเบื้องนั่นเองนะครับดังนั้นก็ ใช้วิจารณญาณด้วยนะครับในการรับชมนะฮะเดี๋ยวผมจะยกอย่างนี้ให้ดูแล้วกันแสงกระเบื้องหายไปแล้วครับเห็นไหม แสงอย่างเต็มนะครับโอเคเอาไว้ก่อนแล้วกันเรามาดูเรื่องของหน้าตาของเขาก่อนนะครับกับโปรเจคเตอร์ Tirtim Bi-LED ตัวนี้ครับ ก็จะเป็น โปรเจคเตอร์ขนาด3นิ้วนะครับเนี่ย เป็น3นิ้วเป็น clear lens นะครับเห็นไหมเป็น clear lens 3นิ้วนะครับผม body เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับแล้วก็ พัดลมที่เขาให้มาเนี่ยค่อนข้างพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือเป็นพัดลมที่ทำงาน เขาเรียกอะไรทำงานตามอุณหภูมิของโปรเจคเตอร์ถ้าโปรเจคเตอร์อุณหภูมิน้อยพัดลมก็ทำงานน้อย แต่ถ้าอุณหภูมิของโปรเจคเตอร์สูงพัดลมก็ทำงานแรงขึ้นนั่นเองนะครับคือเป็นเขาเรียกว่าเป็นระบบพัดลมอัจฉริยะนะครับผมเขาใช้คำว่าอัจฉริยะเลยนะ ก็คือพัดลมจะทำงานตาม ความร้อนนั่นเองครับคือร้อนมากก็เป่าแรงร้อนน้อยก็เป่าเบานะครับโอเคพูดถึงพัดลมแล้วฟังเสียงพัดลมกันเลย โอเคอันนี้คือผมเปิดไว้สักพักแล้วนะเดี๋ยวลองปิดดู เดี๋ยวลองไปเปิดไอ้ตัวอีกข้างหนึ่งครับ ที่ ยังไม่ได้เปิดเลย เห็นไหมครับ ได้ยินไหมคือพัดลมเนี่ยมันจะเริ่มจากเบา จนอุณหภูมิ ระยะหนึ่งก็เริ่มจะคงที่นะครับผมว่ามันเจ๋งมากนะ แต่ผมยังไม่เคยลองจน ก็คือยังไม่เคยลองเลยก็ลองวันนี้ครับ <laughs> ลอง เราไปเริ่มจากตัวนั้นเลยนะเพราะว่ามันได้เปิดไปแล้ว ว่าถ้ามันร้อนแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวก็ปล่อยไว้สักพักหนึ่งก่อนแล้วกัน ก็ อีกอย่างหนึ่งที่พิเศษที่เขาให้มานะครับคือโปรเจคเตอร์ตัวนี้ จะเป็นระบบเขาเรียก Dual Chip นะครับก็คือจะมีชิปด้านบนแล้วก็ชิปด้านล่างช่วยกันส่องสว่างนะครับให้ดูจากแสงตรงนี้ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเดินไปปิดไฟตรงนั้นก่อนผมยังเห็นความชัดเจน เอามา เห็นไหมครับเห็นลำแสงที่พุ่งออกมาไหม จะเป็น2ชั้นนะครับแล้วก็สำคัญและพิเศษมากๆเลยที่เขาให้มาคือ ชิปส่องสว่างของเขาเนี่ยเป็น Osram ทั้งบนและล่างเลยนะครับตัวหลักของเขาเนี่ยจะเป็น Osram 40 วัตต์ตัวล่างจะเป็น Osram 18 วัตต์นะครับช่วยกันส่องสว่างบนล่างเลยนะครับผม เป็นคือผมว่าเขาให้สเปคมาค่อนข้าง perfect นะก็คือให้พัดลมอัจฉริยะด้วยแล้วก็ชิป Osram ด้วยนะครับผมบนล่างเลยนะครับผมครีบพัดลมของเขาเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะ ก็คือครีบเนี่ย เห็นทะลุเลยบ่งบอกได้ถึงว่าคือการ flow ลมออกมานะครับ flow ลมออกมาคือทั้งครีบบน ครีบด้านข้าง flow ลมออกมาได้ดีแน่นอนนะครับ body เป็นอลูมิเนียมอลลอยก็คือ แข็งแรงทนทานแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีนะครับ โอเคเสียงพัดลมก็ไม่เท่าไหร่นะผมว่าแต่ตอนนี้อาจจะยังร้อนไม่มากนะครับเดี๋ยวรอสักพักก่อนละกัน ถ้าเปลี่ยนแปลงยังไงผมจะรายงานให้ทราบนะครับผมกับเอกไฟจ๊าบนิวนะฮะ <laughs> โอเค คราวนี้เรามาดูเรื่องแสงกันก่อน ผมชอบแสงตัวนี้มากนะมันจะมีข้อดีของเขาอยู่ อย่างเช่นมันถ้าจะบอกว่าเป็น Duo Chip อย่างหรืออย่างเช่นเลเซอร์ที่เราเคยเห็นกัน นะครับ เราจะเห็นว่าถ้าปกติจะเห็นเป็นสีส้มๆเข้มๆปนๆมานะครับแต่ตัวนี้สีส้มเข้มๆของเขาเนี่ยจะไม่ค่อยเยอะนะครับ ดังนั้นมันจะเห็นว่าเป็นชิปหลักซึ่งผมชอบแบบนี้มากกว่านะครับ ชิปหลักจะเด่นกว่า โดยอย่างชัดเจนผมไม่ชอบเลยแบบว่า ไอชิปสีส้มๆที่มาปนเยอะๆฮะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ผมชอบแบบนี้มากกว่านะครับส่วนตัวนะอันนี้ส่วนตัว นะครับก็จะเห็นแสง สว่างคมชัดเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะหยิบอันนี้มาปิดนิดนึง ปิดแสงตรงนี้นึง โอเคอยากให้เห็นเต็มๆ แสงก็จะเห็นว่าสว่างคมชัดนะครับเห็นเป็น blue cut off นะฮะแต่ว่า ให้ลบภาพเอฟเฟกที่อยู่กระเบื้องสะท้อนนิดนึงนะเพราะว่ามันก็ต้องนิดนึงเดี๋ยวผมยกโปรเจคเตอร์ขึ้นนะเพื่อจะได้เห็นแสงเต็มๆแล้วก็เห็นความลึกของแสงนะครับ เอาละนะ1 2 3เห็นแสงไหมครับเห็น cut off ไหมแล้วก็เห็นความกว้างผมจะเอียงไปทางซ้ายครับเพื่อ ให้ดูความกว้างของทางขวานะครับผมเนี่ยปีกขวา ปีกซ้ายแสงก็กว้างดีและ ยกลอยๆอย่างนี้เลยและลึกมาก เห็นไหมครับแสงจะเห็นว่าลึกและกว้าง มากๆเห็นไหมครับฉากของเราใหญ่มากเห็นไหม กับ Tirtim ตัวนี้นะครับ ดูสิ สุดยอด ผมว่ามันเจ๋งดีนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ผมจะบอกว่าที่ผมชอบคือ ที่ผมชอบอยู่อย่างหนึ่งคือ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผม เชิดหน้าให้มันเยอะกว่านี้ก่อนจะได้อธิบายทีเดียวนะครับ อ่ะมาโอเค เห็นไหมครับเห็นความคมความชัดความเข้มของเขาไหม นะครับผม เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงผมเหมือนผมจะจาม <laughs> โอเค ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงครับผมเป็นภูมิแพ้ด้วยนะฮะ ก็ขออภัยด้วยคือสิ่งที่ผมชอบที่ผมอธิบายคือ ไอ้ระบบ Dual Shift หรือจะเรียกว่าเลเซอร์ก็ได้นะจริงๆแล้วมันคือเลเซอร์หรือ Dual Shift นั่นแหละครับ คือมันจะไม่มีไอ้สีส้มปนมาเดี๋ยวผมเอามือบังให้ดู อันนี้ชิปหลักของเขาเพียวๆจะเห็นว่าแสง อันนี้ชิปหลักเลยนะผมเอามือบังเรียบร้อยแล้ว ชิปหลักของเขาคือจะเห็นว่าเป็นสีขาว 6000K นะครับแล้วก็ blue cut off ออกสวยมาก พอเป็นชิปล่างครับ นี่เขาก็มีเลเซอร์มาเหมือนกันนะไม่แพ้ใครนะ แต่คราวนี้เนี่ยไอ้เลเซอร์ของเขาเขาให้มาสีมันไม่โดดเด่นเกินไปไม่ได้ส้มเหลืองเกินไปนะครับ พอมันผสมสีกันปุ๊บมันดูกลมกลืน ไม่หลอกตา นะครับพอมันผสมกันแล้วมันดูกลมกลืนมันไม่หลอกตานะครับผมแล้วมันไม่ดูแบบว่า มีอันส้มๆมากวนตานะครับผมส่วนตัวผมชอบแบบนี้มากกว่านะฮะเห็นไหมครับ แสงเข้ม สว่างแล้วก็ blue cut off ออกสวย เดี๋ยวจะพาไปเดินดูใกล้ๆนะกับระยะประมาณน่าจะประมาณ12เมตร ถึงไม่รู้ประมาณนี้ครับประมาณ10 เมตร12เมตรแถวๆนี้นะครับ ต้องเปลี่ยนสถานที่รีวิวนะเพราะว่าออกไปข้างนอกทีไร <laughs> กองเชียร์ผมเสียงดังทุกทีเลยผมก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยงั้นเราคงต้องเอาใหม่แล้วแหละ ดู cut off ครับ blue cut off สวยไหม 6,000K เป็น Duo Shift หรือว่าเป็นเลเซอร์นั่นเองนะครับก็คือแต่ที่หน้ากล่องเขาเขียนว่าเลเซอร์นะ ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเลเซอร์นะครับก็คือระบบ เป็นเลเซอร์ด้วยหรือจะเรียก Duo Shift ก็ได้ ไม่ผิดนะครับผม เห็นไหมผมให้ดูใกล้ๆครับ ใกล้เข้าไปอีก เห็นไหมครับว่า มันจะมีเดี๋ยวถ้าสังเกตนะ <laughs> ถ้าสังเกตมันจะมีส้มๆปนมาอยู่แต่มันน้อยมากนะครับแล้วก็ สีของไอตัวชิปเลเซอร์หรือชิปรองเขาเนี่ย เขาให้มาคือแสงมันไม่หนีจากข้างบนมากพอผสมกันมันดูลงตัวมันไม่โดด พอมันไม่โดดเลยมันก็จะดูไม่หลอกตา นะครับอันนี้คือความคิดส่วนตัวผมนะผมชอบแบบนี้มากกว่า นะครับเห็นไหม <laughs> เดี๋ยวอันนี้แค่ไฟต่ำนี่ก็เกือบ10 นาทีแล้ว <laughs> แค่ไฟต่ำนะระยะใกล้ประมาณ12 เมตรนะคิดว่า10 เมตร12 เมตรได้นะครับ ก็สุดยอดเลย กับ Tirtim Bi-LED นะครับ ผมชอบตรงนี้เขาให้สเปคมาจัดเต็มมากนะก็คือให้ Osram บนล่างให้พัดลมอัจฉริยะนะครับผมแล้วก็ส่วนเรื่อง body อะไรก็ให้ความแข็งแรงทนทานมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ สุดยอดมากๆเลยอันนี้คือไฟต่ำ เดี๋ยวเราลองไฟสูงบ้างนะ ขออนุญาต ให้เชิดไว้อย่างนี้แล้วกันเพราะว่าถ้าเอาลงต่ำเนี่ย <laughs> ไอแสงพื้นกระเบื้องมันสะท้อนมันรบกวนนะครับ เดี๋ยวดูไฟสูงบ้างนะ ไฟสูงครับ ดูไฟสูงของเขา พอเป็นไฟสูงแล้วเนี่ยเห็นไหมครับว่า มันจะเป็นก้อนกลมๆใหญ่ๆแล้วก็มีแฉกมีริ้วด้านบนด้วยผมว่ามันก็เต็มดีแน่นดีนะครับ ดูความเต็มความแน่นของเขาเดี๋ยวกลับมาที่ไฟต่ำบ้างนะ โอ้ยขอเนี่ย หันผิด <laughs> กลับมาที่ไฟต่ำบ้างครับ กับกำลังวัตต์ที่ไม่ได้มากนะก็คือ40บวก18เป็น58วัตต์เท่านั้นเองนะครับ มากไหมก็มากอยู่ <laughs> แต่มันเป็นมากที่แบบว่ารวมกันนะครับไม่ใช่มากที่ตัวเดียวนะครับเป็นมากที่รวมกันนะครับผม โอเคนี่คือไฟต่ำเดี๋ยวไปที่ไฟสูงก่อน ไฟสูงครับก็ ใหญ่ ใหญ่มากเลยนะเดี๋ยวผมเงยหน้าให้ดูอีกนิดนึงแล้วกัน เงยหน้าให้ดูอีกเนี่ยครับใหญ่อย่างนี้เลย ซ้าย นี่ปีกขวา ปีกซ้ายครับโอเค เห็นไหมฮะก็ผมว่ามันเจ๋งดีนะกับ Tirtim ตัวนี้ โอเคกลับมาที่ไฟต่ำครับ ดูแฟลชไฟได้ไหมหลายคนกังวลใจ อันนี้ปิดไฟนะอันนี้คือผมปิดไฟดูแล้วกันว่าข้างในมืดขนาดไหนนะครับแฟลชไฟ แฟลชไฟก็เร็วมันถ่ายรูปนั่นแหละครับ เห็นไหมเร็วมันถ่ายรูปเลย ดังนั้น อย่างที่ผมบอกครับไม่ต้องกังวลเรื่องของแฟลชไฟนะไม่ว่าจะเป็น Bi-Xenon หรือ Bi-LED นะครับ ไม่ต้องกังวลไม่มีอะไรต้องกังวลครับมีหน้าที่แค่ <laughs> นำรถเข้ามาจอดให้ผมติดตั้ง <laughs> นะครับผมให้เวลาผมทำงานนะครับแล้วก็รอรับรถกลับบ้านได้เลย <laughs> นะครับ สิ่งที่ต้องทำมีแค่นั้นนะครับทุกอย่างผมเป็นคนดูแลให้หมดนะเรื่องของงานติดตั้งนะครับ ให้ดูแสง มันสุดยอดนะผมว่ามันก็เจ๋งดีนะกับ Tirtim ตัวนี้กับแบรนด์น้องใหม่นะครับTirtim ที่ไหนมีถนนที่นั่นมีเราครับกับคอนเซปต์ของเขานะ โอเคนี่คือระยะใกล้นะครับที่ผมจะ test ให้ดูต่อไป เราจะดูแบบเขาเรียกอะไรแบบดูโอนะครับ <laughs> ไม่ใช่ดูโอแล้วก็คง <laughs> ก็คือเปิดสองข้างนะครับเดี๋ยวผมหาตัวหนุนก่อนนะ ต้อง ดูบนล่างอย่างนี้ก่อนแล้วกันนี่คือแสงไฟต่ำข้างล่างคือตัวใหม่ที่ผมเพิ่งเปิด ข้างบนคือตัวแรกที่เรารีวิวกันไปนะครับ เสียงพัดลมก็ยังเท่าๆกันอยู่นะครับต้องบอกอย่างนี้ว่ายังเท่าๆกันอยู่นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาต บูตตัวนี้นิดนึง อึ๊บ ให้มันสูงเท่าๆกันนะครับเราจะได้เห็นไฟสองข้างเหมือนจำลองเหมือนแบบติดตั้งในรถยนต์ไปเลย ตอนนี้ผมก็เปิดอยู่ในโหมดสองข้างแล้วนะจากเมื่อกี้ที่เรารีวิวหนึ่งข้าง นะครับก็เห็นว่าพอสองข้างปุ๊บก็สว่างแน่นๆเลย <laughs> สว่างแน่นมากๆนะครับ โอ้ยโทษที <laughs> ไมค์กันสั่นผมไม่ค่อยดีเลย บ่นอีกแล้วบ่นเรื่องไมค์กันสั่นอีกแล้ว บ่นทุกตอนเลย แต่ก็เรียนตามตรงครับไม่ค่อยดีอีกอย่างหนึ่งซื้อมาแพงด้วย ผมถอยหลังให้ดู ข้างหน้านี้คือโต๊ะที่วางโปรเจคเตอร์นะครับและนี่คือแสงของเขาเมื่อเขาเปิด รวมกันนะครับ อย่างที่ผมชอบอย่างแรกเลยนะคืออย่างแรกที่ผมชอบคือ เป็นระบบ Duo Shift หรือว่าเป็นเลเซอร์ที่ ให้สีที่ smooth กันนะครับมันจะไม่มีไอสีส้มๆแดงๆโดดออกมาเลยเห็นไหม แล้วมันจะไม่ cut off มันจะไม่เพี้ยนเลยนะครับโปรเจคเตอร์บางรุ่นเนี่ยให้เลเซอร์ให้ Duo Shift มาแต่ไอแสงเหลืองๆเนี่ยที่มัน ต้องใช้คำว่าอะไรคือมันพอมันโดดออกมาเนี่ยมันโดดเลย cut off นะครับมันโดดเลย cut off ออกมา ถามว่ามีผลอะไรมันก็ไม่มีแต่ว่าผมมองแล้วว่ามันไม่ค่อยสวย <laughs> แค่นั้นแหละครับ แต่ตัวนี้เขาทำออกมาดีนะคือ ดูสิ แสงไม่โดดเลยนะครับสุดยอดมากคอยดูไฟสูงนะ คราวนี้ดูไฟสูงสองข้างครับหนึ่งข้าง สองข้างครับ อันนี้คือไฟสูงสองข้างรวมกันอย่างแน่น แน่นมากๆนะครับผม สุดยอดเลย นะครับผมกับ Tirtim นะครับ Bi-LED เดี๋ยว วันนี้จะพิเศษนิดนึง เดี๋ยวเราไปดูที่ถนนนะครับเดี๋ยวขออนุญาต ไอ้นี่นี่นะขออนุญาตปรับเปลี่ยนสถานที่หน่อยนะครับเดี๋ยวออกไปถ่ายข้างนอกกัน นะครับผมถ่ายที่ถนนจริงเลย